ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาตินะครับ สมาชิกคนแรกก็
สวัสดีครับ ผมนายคามินหนังแก้ว ชก1/34 รหัส047ครับผม
สวัสดีครับ ผมนายวชิรวิทย์ อจิตโยธิน ชก1/34รหัสประจำตัว074ครับ
สวัสดีครับ ผมนายสลิงคารทุนธรรม ชก1/34รหัสประจำตัว 077 ครับผม ความหมายของสิ่งแวดล้อมนะครับ สิ่งแวดล้อมหมายถึงสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับ ไม่ว่าจะมีสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต สิ่งที่เกิดขึ้นเองธรรมชาติ หรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ และทั้งมองไม่เห็น มองเห็นและมองไม่เห็นนะครับ สิ่งที่มองไม่เห็นถ้านึกไม่ออกก็พวกวัฒนธรรมประเพณีขนบธรรมเนียมความเชื่อนะครับ สิ่งแวดล้อมเหล่านี้มีอิทธิพลเกี่ยวโยงกันนะครับ ถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่งดี สิ่งอื่นก็จะดีด้วย ถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ดีก็ทำให้สภาพแวดล้อมอย่างอื่นไม่ดีนะครับ ประเภทของ สิ่งแวดล้อมนะครับ แบ่งได้2ประเภทใหญ่ๆ คือ 1. สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติคือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติตามชื่อเลยนะครับ ก็จะแบ่งได้อีก2ประเภทคือสิ่งแวดล้อมทางชีวภาพและกายภาพนะครับ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นคือ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นก็เพื่อดำรงชีวิต เพื่อความสะดวกสบายของตัวเองตอบสนองความต้องการนะครับ แบ่งได้อีก2ชนิดก็คือ เป็นทางกายภาพหรือรูปธรรม แล้วก็ ทาง มโนภาพและนามหรือนามธรรมนะครับ ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมมีทั้งหมด7ข้อนะครับ ข้อ1ก็มีความสำคัญต่อการคงอยู่ของมนุษย์นะครับ เพราะใช้เป็นกรอบของชีวิตและปัจจัยดำรงการพื้นฐานของชีวิตนะครับ ข้อ2ก็มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานนะครับ ข้อ3มีอิทธิพลต่อลักษณะที่อยู่อาศัย การที่เราจะเลือกลักษณะที่อยู่อาศัยต้องขึ้นอยู่กับ สถานที่ต่างๆนะครับ 4 การกำหนดเอกลักษณ์การดำรงชีวิต 5 การทำหน้าที่รองรับของ เหลือเศษที่เกิดจากผลิตภัณฑ์บริโภค 6 มีความสัมพันธ์ต่อการเจริญรุ่งเรืองของชีวิตมนุษย์นะครับ 7 มีความสำคัญทางด้านวิชาการนะครับ และเอกลักษณ์ ซึ่งมีผลต่อสิ่งแวดล้อมและศิลปัตยกรรมสถานโบราณนะครับ ความหมายของทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรธรรมชาติหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเอื้อประโยชน์ต่อสิ่ง การดำรงชีวิตของมนุษย์ในด้านต่างๆ เช่นป่าไม้ นำมาเป็นที่อยู่ อาศัยรักษาโรคเครื่องนุ่งห่ม เชื้อเพลิงก็ใช้ทำประโยชน์ เหมือนน้ำมันในการคมนาคมนะครับ แล้วก็สัตว์ป่าก็อาจจะเป็นอาหาร อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ
ธรรมชาติ ในโลกนี้มีทรัพยากรธรรมชาติอยู่มากมาย อยู่ในอากาศบนพื้นผิวโลก และมี สภาพทั้งของแข็งและของเหลว ก๊าซบางชนิดก็สามารถเจริญเติบโตได้ บางชนิดก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงได้ เช่นการเกิดการผุพังสลายไป นักอนุรักษ์วิทยาได้แบ่งประเภทของทรัพยากรธรรมชาติออกเป็น3ประเภท ประเภทที่1คือทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไป หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้ได้ใช้ตลอดต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ บางชนิดมนุษย์ขาดเป็นเวลานานได้ แต่บางชนิดไม่สามารถขาดได้ ประเภทที่2คือทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วสามารถทดแทนได้ เป็นทรัพยากรที่มีความจำเป็นต่อมนุษย์ในการดำเนินชีวิตเพื่อตอบสนองปัจจัย 4และความสะดวกสบาย เมื่อใช้แล้วสามารถเกิดทดแทนขึ้นได้ ปัจจัยที่3คือ ทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป หรือเรียกอีกอย่างคือทรัพยากรที่ไม่สามารถทดแทนได้ เป็นทรัพยากรที่ไม่สามารถทดแทนได้เมื่อใช้หมดไปแล้ว เช่นแร่โลหะ ถ่านหิน น้ำมัน เป็นต้น ทรัพยากรธรรมชาติแต่ละประเภทมีความจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์แตกต่างกันไป ประโยชน์ของทรัพยากรธรรมชาติ การดำรงชีวิตของมนุษย์ประกอบด้วยปัจจัยสำคัญสอง ประการคือ ธรรมชาติ ธรรมชาตินั้นเปิดตัวให้กำเนิดทรัพยากรสำคัญ สำหรับการใช้ชีวิตของมนุษย์โดยตรง และเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการค้นหาหรือใช้ทรัพยากรอื่นๆให้เกิดประโยชน์ ได้ 2. มนุษย์เป็นผู้ใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์ต่อมนุษย์ด้วยกันเอง จากความหมายและความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติ สรุปประโยชน์ของทรัพยากรธรรมชาติได้ดังนี้ 1. ใช้ในการ ดำรงชีวิต ทรัพยากรธรรมชาตินั้นเป็นปัจจัย 4 ในการดำรงชีวิต และสถานที่พักผ่อนหย่อนใจตามธรรมชาติ เพื่อการนันทนาการที่ให้ความรื่นรมย์แก่มนุษย์ ใช้ประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้เครื่องจักรเครื่องยนต์ ไปจนถึงเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆ 2. รักษาความสมดุลตามธรรมชาติให้ดำรงอยู่อย่างเหมาะสม เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงในธรรมชาติ ทรัพยากรธรรมชาติจะ เป็นตัวปรับเพื่อให้สิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงนั้นคงอยู่อย่างเหมาะสมและสมดุลครับ
ทรัพยากรธรรมชาติที่มนุษย์นำมาใช้ประโยชน์ ทรัพยากรธรรมชาติที่มนุษย์นำมาใช้ประโยชน์นั้นเป็นประจำในชีวิตประจำวันนั้นมีดังนี้ ทรัพยากร พลังงาน มนุษย์ได้พลังงานจากแสงแดดจากอาหารเพื่อสุขภาพและความแข็งแรงของร่างกาย ทรัพยากรน้ำ มีประโยชน์ต่อมนุษย์ทั้งโดยทางตรงและทางอ้อม เพื่อการอุปโภคและบริโภคในชีวิตประจำวัน 3. ทรัพยากรประมง เป็นอาหารทั้งโดยตรงหรือการแปรรูปจากสัตว์น้ำหรือน้ำเค็ม ไม่ว่าจะเป็นกุ้ง หอย ปู และปลา ใช้ประโยชน์ด้านค้าขายจำหน่ายภายในและภายนอกประเทศ ทรัพยากรป่าไม้ ประโยชน์ทางตรงมนุษย์ใช้ป่าไม้ในการผลิตปัจจัยสี่ ประโยชน์ทางอ้อมได้แก่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นในบรรยากาศ ทำให้ฝนฟ้าตกเพิ่มขึ้น บรรเทาความรุนแรงของลมฟ้าอากาศ ทรัพยากรสัตว์ป่า ความสำคัญของสัตว์ป่าได้แก่ ประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจด้านวิชาการสัตว์ป่านำมาทดลองวิทยาศาสตร์ ค้นคว้าวิจัย นำผลงานประยุกต์ใช้กับมนุษย์ ทรัพยากรดิน ดินนั้นมีความสำคัญมากในด้านเกษตรกรรม และเป็นแหล่งเพาะปลูกเพื่อสร้างปัจจัยสี่เป็นแหล่งสะสมและอาศัยของทรัพยากรอื่นๆ ทรัพยากรแร่ด้านเศรษฐกิจเป็นวัตถุดิบและเชื้อเพลิงในอุตสาหกรรม เช่น เหล็ก อลูมิเนียม ลิกไนต์ ใช้ในการผลิตเครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องจักร เครื่องยนต์ ทรัพยากรมนุษย์ ถือว่าเป็นทรัพยากรที่มีชีวิต อันเป็นสมบัติล้ำค่าของประเทศ คุณค่าหรือความสำคัญของมนุษย์ได้แก่ ความสามารถในการดำเนินนำทรัพยากรอื่นๆมาใช้อย่างเฉลียวฉลาด การศึกษาดี มีวัฒนธรรม มีความสมดุลและสุขภาพร่างกายแข็งแรงทำลายสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ ปัญหาสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติที่เกิดขึ้น ส่วนใหญ่จะมีมนุษย์เป็นปัจจัยสำคัญ หากพิจารณาถึงสาเหตุจากการกระทำของมนุษย์ จะสามารถแบ่งเป็นสาเหตุต่างๆ ได้ดังนี้ 1. การเพิ่มของประชากรนำมาซึ่งความต้องการในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อการดำรงชีวิตจึงทำให้เกิดผลต่างๆ ตามมาอย่างมากมาย 2. การขยายตัวของชุมชนเมืองทำให้เกิดปัญหาขึ้นมามากมาย 3. เทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่นำมาใช้เพื่อเพิ่มผลผลิตทางเกษตร การใช้สารเคมีต่างๆ เช่น ยาฆ่าแมลงและปุ๋ย 4. การสร้างสิ่งก่อสร้าง ก่อสร้างถนน อ่างเก็บน้ำ เขื่อน นับว่าเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ เช่น ป่าไม้ ดิน และน้ำ ถูกใช้ไป นอกจากนี้ ยังอาจส่งผลกระทบต่อสัตว์ป่าในพื้นที่นั้นๆด้วย 5. การกีฬา ปัญหาที่เกิดขึ้นจากทรัพยากรสัตว์ป่า เช่น การยิงนก ตกปลา และการล่าสัตว์ ซึ่งถ้าหากเป็นไปได้เพื่อการกีฬาอย่างแท้จริง มีการกำหนดกฎเกณฑ์หรือมาตรฐานต่างๆ ที่ชัดเจนไว้ 6. การสงครามจะก่อให้เกิดการกระตุ้นในการนำทรัพ ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่มาใช้มากขึ้น ตั้งแต่การใช้ทรัพยากรธรรมชาติแร่เพื่อการผลิตอาวุธและเครื่องมือต่างๆ 7. ความรู้ที่เท่าไม่ถึงการ หลายๆ ครั้งที่คนเราทำร้ายสิ่งแวดล้อมเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ ไม่รู้สาเหตุและผลกระทบที่จะเกิดขึ้น ขาดข้อมูลความเข้าใจที่ถูกต้อง
เราก็ขอจบการนำเสนอสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติเพียงเท่านี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ